ท่านค่ะ ได้ยินชัดเจนนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะที่เข้ามานะคะใน Random นี้นะคะ เขาวางแผนเพื่อที่จะกลับมาพิชิตใจคุณให้ได้นะคะ เขาวางแผนเพื่อที่จะกลับมาพิชิตใจคุณให้ได้ เป็นการ Random นะคะ เล่าเรื่องไพ่นะ มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้นะคะ อย่าซีเรียส อย่าตึงเครียด เพราะมันเป็นการ Random เล่าเรื่องค่ะ ใช้วิจารณญาณนะจ๊ะในการรับชมรับฟัง ดูได้ในคนที่เกิดทั้ง7วันและ12ราศีค่ะ เขา วางแผนเพื่อที่จะกลับมาพิชิตใจคุณ คนคนนี้แหละค่ะนะคะ โอเคค่ะ เข้ามาแล้วฝากกับ Subscribe กระดิ่งกิ้งกังให้กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะ ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ใครที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นะคะ คนคนนี้นะ กำลังมีแผนลับในใจ คนคนนี้คือคนที่วนเวียน หรือคนที่คุณ มีความสัมพันธ์ในใจ จะชัดเจน หรือไม่ชัดเจน เป็นคนนิ่งค่ะ นะคะ เป็นคนนิ่ง นะคะ เป็นคนนิ่ง เป็นคนที่คอยเหมือนแบบหยิบยื่นนะคะ หยิบยื่น ให้กับคนอื่นเยอะแยะเลย นะคะ แล้วก็เป็นผู้ให้อะ จริงๆเขาเป็นผู้ให้แล้วก็เป็นคนนิ่งๆนะ เหมือนดาวจันทร์ดาวพฤหัสในตัวเขาเนาะ ราศีพฤษภกันมังกรนะคะ คนนี้ถามว่าดื้อไหมก็ดื้ออะ แต่ดื้อเงียบนะ ดื้อเงียบ มีพ่อแง่แม่งอนกันบ้างนะกับคุณน่ะ เนาะ มันก็มีแหละ แหม เป็นเรื่องปกติ เนาะ ชอบกันรักกัน จะเป็นการคบหาสมาคมแบบ เปิดใจไหม มันก็ ดีลกันแล้วอะ บางคนก็คบอะ แต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ยังไม่รับรู้ สังคมแวดล้อมยังไม่รับรู้ แต่รู้กันเพียงแค่2คนอะไรอย่างเงี้ย คนนี้คือคนที่ตัดจบความสัมพันธ์กับคุณนะ ก็ได้ เขาจะกลับมาเพื่อพิชิตใจคุณ เพราะเขารู้ว่าตอนนี้คุณน่ะเป็นคนใจแข็ง <laughs> คุณเป็นคนที่มีอีโก้ แล้วก็คุณเป็นคนที่มีทิฐินะ เอาจริงๆ ถ้าคุณรักนะ คุณรัก โอ้โห สุดเลย แต่ถ้าคุณไม่รักหรือคุณไม่สนใจ แล้วคุณก็จะปล่อยวางเหมือนตอนเนี้ย ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ไอ้สิ่งที่คุณทำอ่ะ มันก็เลยเป็นรวมถึงภาพรวมว่า เนี่ย เขาเป็นแบบเนี้ย เพราะคุณ เขาว้าวุ่นเพราะคุณ เขาไม่สบายอกไม่สบายใจเพราะคุณ เขามีเรื่องกังวลใจเพราะคุณ เขารู้สึกว่าตัวเขาไม่มีความสุขเลยนะคะ ไม่มีความสุขเลย เพราะตัวเขาก็ หลายสิ่งหลายอย่างที่เขาเป็นนะ ปัจจุบันเนี่ย มันเหมือนแบบ ตัวเขาไม่มีความสุข ตัวเขามีแต่ปัญหา มีแต่สิ่งที่มันเข้ามาเหมือนแบบ ไม่ได้มีความสุข เหมือน อะไรที่มันปล่อยผ่านอะไรที่มัน วางเฉยไปอะไรแบบเนี้ยนี่คือตัวที่เขาเป็นณปัจจุบันนี้ คือเขาเหมือนแบบ ถดถอยพลังงานมาก อะไรที่เขาทำแล้วเขาไม่มีความสุข อะไรที่เขาทำแล้วเขารู้สึกว่า มันแย่น่ะ เขาท้อมากนะเอาจริงๆเขาท้อมาก เขาท้อแล้วเขาก็ขาดกำลังใจหรือแรงบันดาลใจโอ้ นะ นี่ไงคุณเป็น The Emperor เลยเนาะ โอ้ The Emperor เหมือนเป็นคุณเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเขา <laughs> โอเคเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเขาอะจริงๆอะแต่เขาก็ดื้อกับคุณมาตลอดเลยคนคนนี้นะ จะรวมไปถึงสามีภรรยาคุณที่มีความ มั่นใจ นะคะที่มีความมั่นใจ ที่แบบไม่ฟังไม่เชื่อ คนนี้แหละค่ะ แต่ คุณก็ยังคงเป็นห่วงเขาใช่ไหม และเขาก็ยังเป็นคนที่หึงหวงคุณอยู่ ไม่แสดงตัวตนนะแต่หึงสะบัดเลยคนเนี้ย ไม่แสดงตัวตนให้รับรู้ไม่แสดงตัวตนให้รับทราบแต่มีความหึงหวงคุณตลอดเวลา ที่พบเจอที่ได้คุยที่ได้เจอที่ได้สัมผัสที่ได้ปะทะ หรือที่ได้ เจรจา มันมีหลายความหมายมันมีหลายอย่างเหมือนกัน ระหว่างตัวคุณก็ กับตัวเขาเนี่ยมันมีเหมือนแบบ คุณกับเขาเนี่ย มีบางมุมที่ต้องเปลี่ยนแปลงที่ต้องแก้ไขที่ต้องใช้ใจ ที่ต้องใช้ใจที่ต้องใช้ความผูกพันกันน่ะ เพราะว่ามันอยู่กันเหมือนแบบจริงๆอะมันเป็น level เหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องใช่ไหม ฉะนั้นแน่นอนค่ะคุณจะเป็นห่วงเขามากแหละคนคนนี้นะ แล้วคุณรู้ไหมว่าไอ้การที่คุณนิ่งเงียบเฉยอะไรแบบเนี้ยมันส่งผลทำให้เขารู้สึก ว้าวุ่นใจอะว้าวุ่นใจกระวนกระวายใจหรือสิ่งที่เป็นอยู่อะมันไม่สบายอกสบายใจเลย หรือมีสิ่งที่ ทำให้ เขา ได้รับผลกระทบ จากสิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณฝากไว้ให้เขาคิดอย่างนี้เลยนะเขาคิดว่า ตัวเขาเองอะจริงๆเนี่ย ตัวเขาเองก็เป็นคนที่คือจริงๆอะตัวเขาเป็นคนเรียบง่ายน่ะค่ะเป็นคนเรียบง่ายสบายๆไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะแต่มันเริ่มมีปัญหาตรงที่ตัวเขาอะเหมือน ก็ ก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบถ้าทำอะไรแล้วอะ เขาก็ พยายามมีความพยายาม มีความพยายามค่อนข้างสูงอะค่ะ แต่ไอ้ความพยายามของเขาอะมันก็รวมไปถึง part ที่เขาแบบ เวลาเขาทำอะไรใช่ไหม เขาจะคิดเองเออเอง คิดเองเออเอง หรือ คือไม่ฟังคนอื่นอะเอาง่ายๆ แล้วคนที่เนี่ยตอนนี้กำลังมีแผนการแล้วคุณก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาจะกลับเข้ามาใช่ไหม เอาง่ายๆ ถ้าเลิกกันก็ไม่เลิกหรอกค่ะเขาอะ เหมือน สีทนได้หรือปูนหนาๆอะไรเงี้ย เพราะว่าเขารู้สึกว่าตัวเขาไม่ได้ อยากจะเลิกกับคุณหรืออยากจะไปไหนจากคุณ แต่ก็ทำไม่ดีกับคุณนะ ทำให้คุณเสียใจร้องไห้อยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่ทิเยอะเนาะ หน้านิ่งทิฐิเยอะ เอาแต่ใจ เออ แล้วก็ในเจ้าอารมณ์ด้วย The Hierophant สองบุคลิก ถ้าคุณดีกับเขาเนี่ยโหดีแบบสุดๆ แต่ถ้าคุณไม่ดีเนี่ยคุณ คือเขาก็จะโกรธ ก็จะเหวี่ยงขว้าง เหวี่ยงไปเลยอะที่ผ่านมา คุณก็เลยเลือกที่จะเงียบ ไอ้การเงียบของคุณน่ะ มันส่งผลไปทางด้านจิตใจเขา มันส่งผล ทำให้เขา คิดได้ สำนึกได้ หรือ มุมมองที่เขาเป็นน่ะ มันก็เหมือนแบบ ก็ยังคงเหมือนแบบตัวเขานะ ก็ยังคงเปลี่ยนแปลงแก้ไขหลายๆสิ่งหลายหลายอย่างเหมือนกัน เพราะว่า บอกได้เลยว่าตัวเขาเนี่ย เวลาเขาจะเจอปัญหาหรือเขาจะดีลอะไรเนี่ย เขาก็ยังคงมีเรื่องราวหลายๆอย่างเหมือนกันนะคะ ยังคงมีเรื่องราวหลายๆอย่างเหมือนกัน และบางสิ่งบางอย่างที่เขาเป็นอยู่ณปัจจุบันเนี่ย มันก็คือ บอกได้เลยว่า ใจเขาน่ะมันว้าวุ่นมากๆ ที่อยากจะเข้าหาคุณ และแผนที่เขาจะเข้านะ เขารู้ทันคุณน่ะ จริงๆคุณเป็นคนใจดีนะ คุณเป็นคนใจดี เขารู้แม้กระทั่งว่าตอนนี้คุณคิดอะไร คนนี้ฉลาด นะคะ ก็คุณเป็น The Emperor ไง คอยยึดเหนี่ยวจิตใจเขา เขาขาดคุณไม่ได้แน่นอน คนคนนี้นะ เขาก็จะส่อง Instagram Facebook หลายๆอย่างของคุณ ไล่ไปไหนก็ไม่ไปหรอก แต่คุณก็จะรู้สึกหงุดหงิดใช่ไหม แล้วก็รำคาญ แล้วก็รู้สึกว่าทำอะไรมันไม่ได้อย่างใจเราเลยอะ บางครั้งเราพูดไปหมดแล้ว เหมือนพูดคนเดียวอะ เออ เหมือนรับรู้อยู่คนเดียว เออ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่คุณรับรู้อยู่คนเดียว การที่คุณ เหนื่อยอยู่คนเดียวอะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีความสุขเนาะ การที่เราจะมีความสุขได้เราก็ต้องเปิดใจใช่ไหมเปิดใจยอมรับ ในบางมุมหรือบางสิ่งที่เป็น เพราะว่าบางมุมหรือบางสิ่งที่เป็นที่มันสะท้อนถึงอยู่ตรงเนี้ย มันคือ พลังงานหรือโชคหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวคุณแล้ว คุณรู้ว่าคุณน่ะ จะทำอะไรหรือไม่จะทำอะไร คุณก็ดีลหรือคุณก็มีความสุขได้เช่นกัน ฉะนั้นแน่นอนค่ะการที่คุณจะทำหรือการที่คุณจะไม่ทำเนี่ย มันไม่ได้เกิดจาก ผลแห่ง การที่คุณ ไม่ได้ รักไม่ได้ชอบอะไรแต่มันเกิดจากตัวคุณเอง รักและชอบแล้วก็หวังดีกับสิ่งที่มันเป็นแค่นั้น ตัวเขาเองอะดูดิรุ่มร้อนว้าวุ่นนะคะรุ่มร้อนว้าวุ่นเอาใบนี้อีกใบหนึ่งเปิดไปก่อน เนี่ยเห็นเปล่าเหมือนแบบทนไม่ได้แล้วเออทนไม่ได้จริงๆนะถ้าไม่มีเธออะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วอยากจะกลับมาพิชิตใจด้วยความดีเพราะเขารู้ว่าตัวเขาอะทำกับคุณไว้เยอะ แล้วก็ทำให้คุณเสียใจมาก อยากจะมีหลายๆคำเลยที่อยากจะพูดให้คุณฟังอยากให้คุณรับรู้ว่าตอนเนี้ย เขาก็ไม่ได้รู้สึก ไม่ดีหรือรู้สึกแบบ โกรธหรือว่าอะไรจริงๆคำนี้คุณน่าจะเป็นคนพูดมากกว่าไม่ใช่เขา แต่เขารู้สึกว่าอยากให้คุณน่ะเห็นใจเขาอยากให้คุณเข้าใจเขาในบทบาทใน part ที่เขาเป็น อยากให้คุณแสดงออกทางด้านความรักอยากให้คุณแสดงออกทางด้าน ความรู้สึกในช่วงเวลานี้เพราะเขาก็รู้สึกว่าตัวเขาน่ะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องถดถอย มันมีหลายอย่างที่เขาอยากจะ บอกกับใครให้รับรู้มากๆว่า เบื้องลึกภายในใจเขาอะมันเหนื่อยนะ แล้วเขาก็ไม่มีใครที่จะรับฟังแล้วนอกจากคุณ ก็อยากกลับเข้ามาสิเออก็อยากกลับเข้ามาทำคุณไว้เยอะมาก คนคนนี้ทำคุณไว้เยอะก็มีความมั่นใจธาตุลม กุมเมถุนตุลค่ะธาตุลมมั่นใจเอาแต่ใจอีโก้ปากแซบเวลาอยู่กับคุณเนี่ยจะพูดโดยที่มันไม่ได้คิดแล้วพอพูดไปไม่ได้คิดคุณก็จะรู้สึกคือเขาแทบจะไม่รู้เลยว่าก่อนหน้าเนี้ยคุณน่ะรู้สึกยังไงเออรู้สึกยังไง นะคะ เขากับคุณเนี่ยไม่ได้เจอกันหรือจอยกันใช่ไหมถึงเขาจะมีคนอื่นหรือเขาจะไปอยู่กับใครเนี่ยเขาก็ไม่มีใครเหมือนคุณน่ะ ไม่มีใครเหมือนคุณเพราะเขารู้ว่าการที่เขาชอบนะคะ คุณเป็นคนเดียวที่อยู่ใน safe zone เขา คุณเป็นคนเดียวที่เขาต้องการ และคุณก็เป็นคนเดียวที่เขารู้สึกว่า มันใช่ที่สุดสำหรับเขา นะคะ มันใช่ที่สุดสำหรับเขา คุณเป็นคนที่ น่ารักอะ สดใสแล้วก็อ่อนหวานอยู่เสมอ เขาไม่เคยคิดว่าสิ่งที่กำลังเป็นอยู่หรือสิ่งที่กำลังทำอยู่น่ะ มันด้อยค่าหรือมันด้อยมูลค่าเลย ตัวเขาเองสิมันย้อนกลับมาดูตัวเองว่าโอ้โฮ เราทำเขาขนาดนี้เลยแล้วเขาก็ยังอยู่ได้ถ้าเป็นเราเราอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ค่ะเนี่ยพอคุณเลือกที่จะเดินออกหรือคุณเลือกที่จะเดินก้าวไปเนี่ยกลับมีแผนการแผนการก็คือต้องการที่อยากจะมาง้อคุณล่ะค่ะเพื่อที่จะมาพิชิตใจคุณก็คืออยากจะทำให้คุณรู้เขารู้นะรู้ทั้งรู้ว่าคุณน่ะรักเขามาก แต่เขาก็ยังทำในสิ่งที่แต่ตอนเนี้ยมันผลแห่งสิ่งที่เขาทำอะมันก็สะท้อนกลับไปหาเขามันเป็น level แบบนี้ค่ะสะท้อนกลับไปหาเขาแล้วเขาก็ เหมือนอยากจะเข้ากลับมาทำให้คุณแบบสบายใจอยากให้คุณยิ้มได้โอ้จะยิ้มได้ยังไงเนาะ ก็ทำเสียขนาดนี้ใช่ไหม จะยิ้มได้ยังไงจ๊ะทำกันเสียขนาดนี้ใช่ไหมเออคุณก็พูดอย่าง คุณเข้าใจแหละนะคะ คุณเข้าใจในบทบาทที่เป็นคุณน่ะเอาจริงๆคุณเป็นผู้ใหญ่ข้อดีของคุณคุณเป็นผู้ใหญ่แล้วคุณก็มีน้ำใจมีความเมตตาคุณไม่ได้สนใจว่าคนรอบข้างนะคะหรือสิ่งรอบข้างน่ะจะมองเขาว่ายังไง คุณให้ใจ คุณให้ใจคุณถือว่าคุณน่ะเข้ามาแหละ คุณต้องการที่จะให้เขารู้สึกว่าตื่นรู้ตื่นเห็นกับตัวเขาเองเพราะตัวเขาเองอะนะคะมันเหมือนแบบเป็นคนที่ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยอะ <chuckles> ตัวคุณน่ะเป็นคนที่เหมือนคุณเป็นคนเหมือนดาวจันทร์กับดาวพฤหัสเนาะใจดีเหมือนครูบาอาจารย์เพราะเขารู้นะเขาเป็นคนขี้แหย่ขี้เล่นขี้แกล้งแต่ชอบทำหน้านิ่งกวนๆยียวนทำให้คุณรู้สึกว่าบางทีน่ะก็เดาใจยากเหมือนกันกับคนคนนี้เนาะ แล้วคุณก็เข้าใจใน part ที่มันเป็นเพราะบางทีน่ะ ไอ้สิ่งที่มันเป็นหรือสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเบื้องลึกในใจเขามาคุณเข้าใจนั่นแหละค่ะว่าจริงๆแล้วมันต้องเป็นยังไงมันต้องเกิดขึ้นมันต้องเป็นยังไง นะคะเข้าใจว่าไอ้แบบสิ่งที่มันเป็นเนี่ยมันจะต้องเจออะไรบ้างหรือไม่เจออะไรบ้าง เขาเป็นคนอ่อนแอนะจริงๆเขาเป็นคนอ่อนแอเป็นคนไม่ค่อย สู้คนสักเท่าไรหรอกแต่เป็นคนจะเก่งกับคุณมากกว่า นะคะเป็นคนจะเก่งกับคุณเป็นคนเนี่ยเห็นเปล่า บางเนี่ยตอนนี้กำลังอ่อนแอมีเงินก็ไม่ได้มีประโยชน์กับเขาเขาเป็นคนแบบ เออ นะ มันเหมือนแบบเขามีทุกอย่างแหละแต่เขาขาดความรักเพราะตัวเขา จริงๆความทะเยอทะยานของเขาเป็นข้อดีในตำแหน่งหน้าที่ แต่ความทะเยอทะยานของเขาอะคือมันขาดความรักนะคนที่อยู่กับเขาก็จะอยู่ยาก ก็จะรู้สึกเบื่อในตัวเขาเพราะว่างี่เง่าเอาแต่ใจง้องแง้ง เนี่ยแล้วก็ตอนเนี้ย การที่จะมาพิชิตใจคุณหรือทำแผนการลับอะ มันก็ลอดสายตาคุณไม่ได้คุณรู้นะคะคุณรู้ว่าตัวเขาอะ กำลังจะเข้ามาหาคุณคุณก็เลยเลือกที่จะนิ่งแล้วก็ดูเชิงซิว่าจะเอายังไงต่อกับ บทบาทนี้หรือจะทำยังไงต่อกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ตรงนี้เพราะคุณก็รู้สึกว่า เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย เอาง่ายๆนะตัวคุณน่ะคุณรู้ว่า เขาน่ะเป็นยังไงคุณเป็นยังไง จะต้องใช้ชีวิตร่วมกันยังไงจะต้องอยู่ยังไงจะต้อง เป็นยังไงใน part ต่อไป นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างหรือมุมบางมุมที่มันสะท้อนกลับไปเนี่ยคุณรู้คุณรับคุณน่ะมีการวางแผนมีการเตรียมรับมือแล้วแหละ แต่คุณก็อยากจะให้เขาอะแสดงออกแล้ววันเนี้ย ตอนเนี้ย เขาก็อยากจะแสดงออกถึงความรักกับคุณมากๆเขาอะก็เหมือนตัวเขาอะก็เพิ่งรู้ตื่นรู้ตื่นเห็นว่าตัวเขาจะต้องทำยังไงเนาะจะต้องเป็นยังไงจะต้องอยู่ยังไงจะต้องเป็นยังไงกับตัวคุณหรือจะต้องอยู่ยังไงเพราะตัวเขาก็มีอะไรที่มันถดถอยมาก นะคะ มีอะไรถดถอยมีอะไรที่มันล้าหลังและถดถอยมาก ความชัดเจนในชีวิตนะคะหรือสิ่งที่มันเป็นอยู่เนี่ยตัวเขารู้ว่าตัวเขาจริงๆอะ เขาควรที่จะอยู่ยังไงเขาควรที่จะเป็นยังไงแต่บางทีเขาเลือกที่จะไม่ทำ เขาเลือกที่จะไม่ทำ ถ้าเขาเลือกที่จะทำทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นถูกต้องไหม โอ้นี่คือตัวเขาค่ะนะคะ เข้ามาสิเพราะไม่มีคนอยู่กับเขาแล้วใครจะรับมือได้ใครจะรับมือไหวจ้านอกจากคุณจ้า นะคะร้องไห้จ้ะเห็นไหมเห็นไพ่ใบหนึ่งมีน้ำตาเหมือนตื่นรู้อะเหมือนเพิ่งตื่นรู้ว่าจริงๆความรักอะมันอยู่ได้ไม่ไกลเลยนะมันอยู่ในรอบตัวเขานั่นแหละ แล้วก็มีคุณอยู่ในนั้นอะมันโคตรจะดีเลยมันโคตรจะปังเลยแต่ทำไมเขาถึงหูหนวกตาบอดแบบ อะไรทำให้โดนใจทำให้เขาเป็นคนนิสัยแบบนี้ทำให้เขารู้สึกว่า ตัวเขาไม่มีอะไรที่มันดีเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนตัวเขาก็ เหมือนเพิ่งตื่นรู้ตัวเองว่า เขาต้องทำยังไงเขาต้องเป็นยังไง เขาต้องอยู่ยังไงเขาต้องใช้ชีวิตยังไงนี่คือตัวเขา ที่เป็นอยู่ณตอนนี้แล้วเขาก็เพิ่งรู้ว่าตัวเขาอะ ไม่ได้มีความสุขเหมือนที่เขาเป็นเลยตัวเขาไม่ได้มีความสุขตัวเขา ไม่ได้แฮปปี นะคะเมื่อไม่มีคุณน่ะเขาก็รู้สึกขาดและก็เหงามากๆ Justice ค่ะเขาไม่น่าเป็นคนตรงเลยอะ เครียดๆคิ้วชนกันเห็นไหม <chuckles> เครียดทำไมจ๊ะ เออ พอคุณมาเห็นว่าเครียดทำไมจ๊ะ อีตอนทำฉันนะคุณไม่เครียดล่ะ ตอนนี้มาเครียดทำไม หมีจะมีมาวางแผนอีก <chuckles> ร้ายนะเราอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จริงๆคุณแอบยิ้มในมุมปากอะ เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ เก่งนักใช่ไหม ได้ มันมีการเอาคืนอะ เอาคืนแบบไม่ได้หมายความว่าจะทำให้เขาท้อหรือเสียใจนะ แต่อยากดัดนิสัยความเป็นตัวของตัวเองเนี่ย ตอนนี้ก็ได้แฮงแมนแล้วเธอนะคะ เห็นไหม นะคิดนะคะ วิเคราะห์ คิดวิเคราะห์ นะคะ แยกแยะ อะไรอย่างเงี้ย เออ เนี่ยค่ะ คิดลบ คิดลบ ทำให้คิดเยอะ แล้วก็ไม่มีความสุขกับตัวเอง เครียด วิตกกังวล ไอ้เรื่องที่มันจะเข้ามาน่ะไม่ทำ จะทำแต่ไอ้เรื่องที่มันเป็นเหมือนแบบเตือนแล้วไม่ฟัง ฉะนั้นคุณปล่อยคุณเซอเลย แล้วไอ้แผนการที่เขาจะมาพิชิตใจคุณน่ะ เขาก็เหมือนเขาโตเนาะ แต่เขาก็มันยังนิสัยแอบเบบีเบบีอะ เด็กๆอะ เออ ยังเอาแต่ใจ แล้วแผนการมันเป็นเหมือนแผนการเด็กๆอะ เออ ออนหัดสำหรับคุณ อะไรเงี้ย <chuckles> เออ มันเป็น random ที่น่ารักดีนะ เออ นะคะ มันเป็น random ที่น่ารักดี เขาคนนี้นะจะรวมไปพาดถึงอายุน้อยกว่าคุณก็ได้ที่คุณคบ หรืออายุมากกว่าคุณก็ได้ แต่ยังมีนิสัยที่ยังไม่โตสักเท่าไหร่ เขาเจอปัญหามาก ถ้าเขาไปเจอคนที่มันไม่ได้คิดกับเขาเนี่ยจะอยู่กับเขายากนะคะ เพราะไม่มีใครรับนิสัยเขาได้ ลมพัดลมเพอะ คุณเหมือนหนักแน่นเหมือนดิน แต่เขาอะเหมือนลมอะ เออ พัดไปพัดมา ทำยังไงก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ทำยังไงก็ยังคงอยู่แบบนี้ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ถ้าเขาจะอยู่หรือเขาจะทำอะไร เขาก็ มันก็ไม่ได้มีความสุขกับตัวเขานะ เออ มันก็ไม่ได้มีความสุข แล้วมันก็ไม่ได้ทำให้เขาสุขมากหรือทุกข์มากอะไรเงี้ย บอกได้เลยว่าคนคนนี้ก็ยังคงเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเห็นหลายๆอย่างในมุมตัวในตัวเขาอะเยอะเหมือนกัน เป็นคนจริงๆอะถึงปากเขาจะเก่ง ปากเขาจะแจ๋ว ปากเขาจะอะไร แต่เขาก็ไม่เก่งเท่าคุณหรอก เพราะคุณเก่ง คุณมองคนออกนะคะ คุณมองคนออก แล้วคุณก็มองเขาออกว่า เดี๋ยวสักพักจะต้องมา เดี๋ยวสักพักจะต้องมาสยบฉัน คอยดูนะ เดี๋ยวจะมาเนี่ย เร็วๆนี้ก็มาแล้ว กำลังเริ่มแผนการที่เพื่อที่จะพิชิตใจ เพื่อที่จะทำความดีให้คุณเห็น เพื่อที่จะให้คุณเห็นใจ เพราะเขาก็รู้ว่า คนที่ดีที่สุดสำหรับเขา หรือคนที่ทำให้เขายิ้มได้ในแต่ละวันน่ะ คือตัวคุณไม่ใช่ใคร เขาไม่อยากเจอใครหรือเขาไม่อยากได้ใครแล้ว เขารู้สึกเหนื่อย กับสิ่งที่เป็นหรือสิ่งที่มันเจอ เขารู้สึกท้อ เมื่อเขาได้เจออะไรบางอย่าง เขารู้สึกว่า ตัวเขาไม่มีความสุข ไม่มีความสุข มีแต่ความทุกข์นะคะ แล้วก็มันมีแต่ความเครียด พอมันมีความเครียดแล้วทุกอย่างมันกดดันไปที่ตัวเขาเองหมด ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่เขากดดันอ่ะ มันก็รวมไปถึงตัวเขาเอง อยากที่จะเดินก้าวหน้า อยากที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ขัดแย้งกับตัวเอง ขัดแย้งกับคุณ ขัดแย้งกับคนในบ้าน ขัดแย้งกับทุกคน อยู่ไม่ได้ละ ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่แหละ ถ้าไม่ปรับเปลี่ยนตัวเองเนี่ย มันจะไม่มีใครยอมรับสภาพเขาได้เลย เพราะเขาเป็นคนที่ขี้วีนขี้เหวี่ยงและเอาแต่ใจ สิ่งหนึ่งที่เขามีก็คือเอาแต่ใจนะคะ เอาแต่ใจ ขี้วีน ขี้เหวี่ยง ขี้งอน คนจะอยู่กับเขายาก เหมือนคนเปราะบางอะ Temperance ค่ะ หัวใจที่มันต้องการที่อยากจะเข้าหาคุณ หรือหัวใจที่อยากจะบอกว่ามันโหยหา มันไม่มีความสุขเมื่อไม่มีคุณ อยากพบ อยากเจอ อยากคุย อยากพูด อยากเจรจาให้เข้าใจ ถึงเบื้องลึกความในใจที่มันมีอยู่ตรงนี้ มีน้ำตา มีน้ำตาเมื่อวันที่คุณไม่อยู่ มีน้ำตาเมื่อคุณไม่อยู่ มีสิ่งที่เขาอยากจะทำมากๆ แต่เขาไม่ได้ทำให้กับคุณ เสียใจนะคะ ถ้าเป็นไปได้ ย้อนไปได้นะคะ Judgment ก็จะไม่ทำสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ ตื่นรู้เมื่อคุณไม่อยู่ค่ะ ตื่นเห็นทางด้านเรื่องความรัก อยากให้คุณช่วยชี้แนะเหมือนเดิม อยากให้คุณช่วยนำทาง อยากให้คุณเป็นกาวใจ หรืออยากให้คุณน่ะเป็นกระบอกเสียงในด้านความรู้สึกและจิตวิญญาณ วันนี้บอกได้เลยว่าตัวเขาคิดถึงคุณมาก Queen of Us ก็คือคุณคือผู้หญิงคนเดียว หรือคุณคือผู้ชายคนเดียวที่เขาต้องการ คุณคือคนที่เขารู้สึกว่าเขาอยู่ด้วยแล้วเขามีความสุข เขารู้สึกว่าเขาอยู่ด้วยแล้วเขาปลอดภัย เขาอยู่ด้วยเขาไม่ต้องเจอปัญหาอะไร คุณเป็นคนแข็งแกร่งมากๆ คุณเป็นคนที่ทำให้เขายิ้มได้ในแต่ละวัน เขาตื่นรู้ค่ะ คนที่เลิกกับคุณนี่แหละค่ะ จะกลับเข้ามาหาคุณ เพราะเขามีแต่น้ำตาที่จากคุณไปนะคะ ไม่มีใคร support เขา ไม่มีใครฟังเขา ไม่มีใครเป็นเพื่อนเขา หรือไม่มีใครเข้าใจ The Magician เขากำลังรวบรวมความกล้าค่ะ ที่จะกลับเข้ามาพิชิตใจคุณ และก็จะทำให้คุณรู้สึกว่า อยากให้คุณเข้าใจเขา อยากให้คุณเห็นใจเขา อยากให้คุณยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น อยากให้คุณรักเขาเหมือนเดิม ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ในมุมบางมุมที่เป็นอยู่ตรงเนี้ย มันก็หลายอย่างที่เขา มี เขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณมากนะคะ แล้วเขาก็สนใจอยากที่จะมาเติมเต็มในชีวิตคุณ ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง เร็วๆนี้ค่ะ เขาจะมาพิชิตใจคุณ เขากำลังเตรียมแผนไว้ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วมีความสุขนะคะ แรนดอมนี้เป็นแรนดอมที่ทำให้ยิ้มได้ คนอ่านก็ยิ้ม คนดูก็ยิ้ม เพราะว่าคนนี้เป็นคนงี่เง่า ที่ทำอะไรแล้วไม่เคยชนะคุณ <laughs> คุณรู้ตลอดว่าเขาจะทำอะไร หรือกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ คุณรู้คุณเข้าใจแหละ คุณก็ปล่อยให้เขาทำก่อน ฉะนั้นแน่นอนค่ะ เขาตื่นรู้ตื่นเห็น แล้วเขาก็จะมาขอโทษคุณในเร็วๆนี้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ขอให้มีความสุขค่ะ Love you จ้า